แวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง เฮ้เธอบอกนโยบายมาให้ทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วชอบใจอย่างแรง
พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหอไกรเขตสองที่เคารพรักทุกท่านครับ ได้เวลาปรับถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาวตำบลหอไกร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องตำบลหอไกรพกบัตรประชาชนสวมหน้ากากอนามัยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหอไกรเขตสองหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่แปดและหมู่ที่เก้าทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรขอเสนอสมาชิกคนใหม่ทีมใหม่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า
จะเลือกคนดีให้เข้าไปจะไม่เคยเสี่ยงให้กับใครจะมีเพียงเธอเท่านั้น
เบอร์หนึ่งนางวารินโรจนเกรตยากรเบอร์สองนายไพรัตน์เกษมศักดิ์เบอร์สามนายสุเทพจันนิธิเบอร์สี่นางกุหลาบตรีพรเบอร์ห้านายสมบูรณ์แก้วสะอาดพวกเราพร้อมทำงานขอโอกาสคนใหม่ทีมใหม่ไฟแรงเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาสู่สิ่งใหม่เพื่อสภาพชีวิตที่สุขสดใสดีกว่าเดิมด้วยแนวคิดสร้างสรรค์อุดมการณ์นักพัฒนาตัวจริงไม่ทิ้งประชาชนเข้าใจใกล้ชิดเข้าถึงพึ่งได้รู้จักรู้ใจรู้ในความต้องการของพี่น้องชาวหอไกรเขตสองอย่างแท้จริง อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถูกต้องสวยงามตามทำนองคลองธรรม อยากได้ทีมงานนักพัฒนาตัวจริงกล้าคิดกล้าทำกล้านำความเจริญก้าวหน้าอยากได้คนที่เสียสละเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องชาวหอไกรเขตสองเลือกทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรเลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า กายยกทีมเลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้ากายยกทีมขอโอกาสคนใหม่ทีมใหม่ไฟแรงเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาสรรหาความเจริญคนกันเองพร้อมทำงานพร้อมรับใช้เหมือนญาติมิตรอย่างใกล้ชิดจริงจังจริงใจขออาสาทำงานร่วมประสานกับภาครัฐภาคเอกชนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตสองตำบลหอไกรวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือเลือกสทคนใหม่ทีมใหม่เลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือเลือกสทคนใหม่ทีมใหม่เลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเบอร์หนึ่งนางวารินโรจนกฤตยากรเบอร์สองนายไพรัตน์เกษมศักดิ์เบอร์สามนายสุเทพจันนิธิเบอร์สี่นางกุหลาบตรีพรและเบอร์ห้านายสมบูรณ์แก้วสะอาด
จะพัฒนาจุดยืนไม่เปลี่ยนแปลง ยุคนี้ยุคเข้ายากหมากแพง เลือกทีมงานแกล่งเข้าไปพัฒนา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหอไกรพวกเราทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรขอเสนอตัวสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหอไกรคนใหม่ทีมใหม่เขตสองเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าพวกเราทุกคนมีความพร้อมพร้อมที่จะทำงานเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเทศบาลตำบลหอไกรของเราขอโอกาสเลือกคนใหม่ให้โอกาสพวกเรานะครับ
อาสาเข้ามาปาพี่น้องมีสุข ปัดเป่าทุกข์ได้สุขสบาย
ได้เวลาปรับถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาวตำบลหอไกร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องตำบลหอไกรพกบัตรประชาชนสวมหน้ากากอนามัยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหอไกรเขตสองหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่แปดและหมู่ที่เก้าทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรขอเสนอสมาชิกคนใหม่ทีมใหม่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าด้วยแนวคิดสร้างสรรค์วิสัยทัศน์นักพัฒนาตามแนววิถีใหม่ขออาสาเข้ามาทำงานพัฒนาอย่างเป็นทีมเป็นระบบรวดเร็วถูกต้องทั่วถึงและเป็นธรรมรู้จักรู้ใจรู้ในความต้องการของพ่อแม่พี่น้องชาวเขตสองหอไกร ด้วยแนวคิดในการพัฒนาที่เด่นชัด ปฏิบัติได้ทันท่วงที ทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกสมาชิกสภาเทศบาล หรือเลือกสทคนใหม่ ทีมใหม่ เลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเลือกสมาชิกสภาเทศบาล หรือเลือกสทคนใหม่ ทีมใหม่ เลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าเบอร์หนึ่งนางวาริน โรจนกฤตยากร เบอร์สองนายไพรัตน์เกษมศักดิ์ เบอร์สามนายสุเทพ จันนิธิ เบอร์สี่นางกุหลาบ ตรีพร เบอร์ห้านายสมบูรณ์ แก้วสะอาด ได้เวลาปรับถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาวตำบลหอไกร
ท้องถิ่นจะพัฒนา เชิญประชาออกมาเลือกตั้ง กกตร่วมกันสร้างสรรค์เพราะการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหอไกรพวกเราทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรขอเสนอตัวสมาชิกเทศบาลตำบลหอไกรเขตสองทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกรตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าพวกเราทุกคนมีความพร้อมพร้อมทำงานเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเทศบาลตำบลหอไกรขอโอกาสพวกเราที่เป็นคนใหม่ให้โอกาสพวกเราที่เป็นทีมใหม่เข้าไปทำงานในเทศบาลตำบลหอไกรเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับบ้านเรานะครับ
ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
พวกเราพร้อมทำงานเป็นทีม เป็นระบบอย่างถูกต้อง เป็นธรรม ทั่วถึง รวดเร็ว สวยงาม ตามทันโลก ทันเหตุการณ์ พร้อมประสานความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้กับพ่อแม่พี่น้องอย่างจริงจัง จริงใจ ใกล้ชิดแบบญาติมิตรคนกันเอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนา เข้าคูหา กาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า เข้าคูหา กาเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหอไกร พกบัตรประชาชน สวมหน้ากากอนามัย ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหอไกร เขตสอง หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก หมู่ที่แปด และหมู่ที่เก้า ทีมพัฒนาหอไกร เพื่อคนหอไกร ขอเสนอ สมาชิกคนใหม่ ทีมใหม่ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า เบอร์หนึ่งนางวาริน โรจนกฤตยากร เบอร์สองนายไพรัตน์เกษมศักดิ์ เบอร์สามนายสุเทพ จันนิธิ เบอร์สี่นางกุหลาบ ตรีพร และเบอร์ห้านายสมบูรณ์ แก้วสะอาด ได้เวลาปรับถึงเวลาเปลี่ยน เพื่อการพัฒนาเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาวตำบลหอไกร ทีมพัฒนาหอไกรเพื่อคนหอไกร พวกเรามาเพื่อการพัฒนาไม่ใช่มาเพื่อผลประโยชน์ ด้วยแนวคิดที่จับต้องได้ วิสัยทัศน์เด่นชัดปฏิบัติได้ทันที วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกสมาชิกสภาเทศบาล หรือเลือกสทคนใหม่ ทีมใหม่ เลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า เลือกสมาชิกสภาเทศบาล หรือเลือกสทคนใหม่ ทีมใหม่ เลือกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้า
ให้หัวใจเราคือคำตอบ เลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ ให้หัวใจเราคือคำตอบ เลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่